สวัสดีครับอาเฮียอยุธยานะตอนนี้มาอยู่แถวแถวอนามัยวัดพญาตินะครับตรงนู้นเป็นแยกพญาตินะวันนี้เฮียพามาร้านผัดไทย ร้านผัดไทยป้าอ้อยนะครับไปคุยกับแม่ค้ากันว่ามีกำลังใจมีการทำมาหากินมีการสร้างอาชีพแบบนี้ได้ยังไงมีคนรอคิวเยอะเลยนะผัดไทยป้าอ้อยไปคุยกัน สวัสดีครับป้าอ้อย
จ้าสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับวันนี้อาเฮียมาเที่ยวชมนะครับเดี๋ยวสั่งซื้อด้วยเดี๋ยวรอได้
บ คร
นี่อันนี้ขัออนุญาต
บ
<laughs> ขออนุญาต ก็มี ลูกค้านะครับรอกันเลยนะครับรอกันเลย
ค้าน่ารัก
ลูกค้าน่ารักรอได้นะรอได้นะครับผัดไทยป้าอ้อยนะผัดไทยป้าอ้อยป้าอ้อยขายราคาเท่าไหร่
40 บาทจ้า
40 บาทนะอันนี้เป็นเครื่องปรุงใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวดูป้าอ้อย
ผัดไทยโบราณ
เดี๋ยวดูป้าอ้อยผัดกันนะ ป้าอ้อยก็ใส่ไข่นะครับ
อ่า
อันนี้คือน้ำ
น้ำมะขาม
มะขามที่ปรุงรสเนาะ
น้ำมะขามจากปรุงรส
โอเค ป้าอ้อยมาขายตั้งแต่กี่โมงครับ
4:30ตอนเย็นนะลูก
ถึงกี่โมงครับผม
3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่ง
4:30 ถึง3 ทุ่มนะครับหน้า
จ้า
อนามัยวัดพญาติหน้าเซเว่นเลยอยู่บริเวณนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
โอเคมาอุดหนุนป้าอ้อยป้าอ้อยมีลูกค้าขาประจำเยอะแล้วใช่ไหม
จ้าจ้า
นานแล้วเนาะขายมากี่ปีครับ
2 ปีแล้วลูก
อ๋อ2 ปีแล้วนะนี่ ดูป้าอ้อยผัดกันนะครับมาอุดหนุนป้าอ้อยนะครับ ป้าบอกว่าไงนะตะกี้นี้
บอกว่า
ผัด ต้องใส่ใจ
ใช่ต้องใจแม้กระทั่งใบกุ้ยช่ายเนี่ย
อ๋อใบกุ้ยช่ายนี่ใช่ไหมครับ
ต้องใจ ถั่วงอกใจหมด
ต้องหมายถึงว่าต้อง
เอาใจไปทำมันนั่นแหละ
ใส่ใจ อ๋อ นะครับถ้าจะมาหาป้าอ้อยต้องใจเย็นๆป้าอ้อยบอกว่าเสียดายเงินคือหมายถึงว่าต้องทำขายแล้วต้องทำให้ดีใช่ไหม
ถ้าเงินเอาไปแล้วไม่อร่อย ใช
นี่คือเทคนิคของป้าอ้อยนะครับ
่ ใช่
ครับใส่ถั่วงอกกุ้ยช่ายลงไป
ครับ
นี่นะครับป้าอ้อยห่อเลยครับ
ครับ
ป้าอ้อยเบอร์โทรอะไรครับเนี่ยเวลาถ้าใคร
084
084
150
150
3487
3487นะครับมาอุดหนุนป้าอ้อย
เจ๊อุตส่าห์รอเอาไปเก็บไหมจ๊ะ
ยังไงนะโทรสั่งก่อนนะครับว่าเอากี่ห่อ10
เก็บนะ
ห่อ 20 ห่อได้เลยนะป้าอ้อย
ขอบคุณค่ะรอตั้งนาน
ขอบคุณครับ ยังไงก็ขออนุญาตป้าอ้อยแล้วนะครับเรามาช่วยอาชีพเรามาแนะนำอาชีพกันว่า
ใช่ใช่ใช่ดีใจมาก
แม่ค้าเนี่ยมีเทคนิคทักษะอย่างไรแต่จะเห็นเลยนะครับของป้าอ้อยนี่ก็คือหนึ่งพูดว่าใส่ใจไม่อยากให้ลูกค้ามาแบบว่าเสียดายเงินนะครับของทุกอย่างต้องใส่ใจถั่วงอกใบกุ้ยช่ายนะครับแค่นี้ลูกค้าก็ติดแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ถั่วงอกจะไม่เหม็นลูก
ถั่วงอกจะไม่มีกลิ่นเลยล้างแล้วล้างอีกนะครับนี่แหละถือว่าเป็นเคล็ดลับขายดีอย่างหนึ่งนะ
ล้างแล้วล้างอีก ใช่ใช่ถูก
จะทำอะไรจะต้องใส่ใจนะเนาะ
ค่ะ
โอเค วันนี้นะครับผมมาร้านผัดไทยป้าอ้อยนะครับเห็นว่าแม่ค้าขมักเขม้นอยู่แล้วบอกเลยว่าเข้ามาแล้วเรียกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับมีการใส่ใจแม้กระทั่งถั่วงอกเล็กๆน้อยๆล้างจนไม่มีกลิ่นเลยทีเดียวนะครับป้าอ้อยก็ขายยุ่งมากๆเลยแต่ยังไงนะครับถ้ามานะครับโทรสั่งป้าอ้อยก่อนนะครับ อยู่หน้าร้านผัดไทยป้าอ้อยนะครับ ใส่กุ้งแห้งนะครับแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับแล้วก็เอาเส้นลงไปผัดให้จนนุ่มเลย
จ้า
ป้าอ้อยก็มีเก้าอี้สำหรับให้ลูกค้ารอนั่งด้วยนะครับนี่ ป้าอ้อยกำลังทำนะครับ
อ๋อนี่เต็มที่เลย
ป้าอ้อยบอกว่า อันเนี้ยป้าอ้อยแบบ ป้าอ้อยว่าไงนะเต็มที่
เต็มที่ผัดไทยไหมครับสองห่อนะลูกนะ
เนี่ย นี่ เจอ FC ครับ เจอ FC เฮียบอกว่าขออนุญาตถ่ายนะเจอ FC บอกว่าเคย ไปกินข้าวขาหมูกินขนมจีบอาเฮีย เดี๋ยวผมให้เขาก่อนเลยก็ได้นะ
อ่าได้ได้ได้
ผมรอนะผมให้เลยให้เลย
ครับครับ มันจะได้ไม่ต้องรอเนาะ
ใช่ไม่พี่จะได้ไม่รอเกรงใจ
อ่าเฮียเขารอได้
ผมก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเลื่อนเวลาได้
สองห่อ จ้า
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่จะได้ไม่ต้องรอ
ได้
ครับ บ๊ายบาย
<laughs> มองตัวเล็กมอง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้แล้วครับ 3 ห่อขอบคุณมากป้าอ้อย
ครับ
ผมขอตัวแล้วนะไปก่อนฝากมาอุดหนุนป้าอ้อยด้วย <laughs> ไปก่อนนะครับอุดหนุนป้าอ้อยแล้วนะครับได้คุยได้สาระนะครับแล้วก็ได้ยกระดับใจด้วยนะครับวันนี้ได้เขาเรียกว่าให้เพื่อนน่ะไปก่อนนะครับหมายถึงว่าเราสั่งแล้วนะครับมีคนรอนานเราก็ให้ไปก่อนเราจะดูว่าเรามีความรู้สึกยังไงนะครับลองให้คนอื่นแซงคิวบ้างนะครับจะมีความสุขนะป้าอ้อย กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ กินผัดไทยป้าอ้อยกันเลย บอกเลยว่า รสชาติเปรี้ยวหวาน แล้วก็ส้มเส้นนุ่มอร่อยจริงๆครับ แล้วก็ป้าอ้อยจะให้พวกถั่วงอกกับใบกุ้ยช่ายมาเยอะมาก นะครับแล้วก็เนี่ยห่อเนี้ย40 บาท แล้ว50มันจะห่อใหญ่ขนาดไหน ไปอุดหนุนผัดไทยป้าอ้อยกันนะครับไป